สแกนไวรัสนะครับว่าน้องหลาย ๆ ท่านไม่เข้าใจว่าถามมาบ่อยอยู่พอสมควรนะครับ มันจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปต่อยอดเอาแล้วกันนะครับจะเอามาสาธิตง่าย ๆ นะครับ วิธีการเชื่อมต่อเสียบสาย USB แล้วก็เปิด debug แล้วก็ให้สิทธิ์เรียบร้อยนะครับ มันจะเจอเครื่องนะครับ กด refresh หนึ่งที มันจะเจอ ข้อมูลเครื่องอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น A02s นะครับ เป็น Samsung นะ ทีนี้การทำงานยังไงนะครับ กด refresh ก่อน เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับ device ขึ้นแบบนี้นะ นี่นะครับ แบบนี้นะครับขึ้น device ถูกต้อง ทีนี้ ให้ทำการเปิดตรงนี้ก่อน how to วิธีการถ้าไม่เข้าใจมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงบ้าง เปิดใช้งานยังไงไปดูเอานะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็อัปเดต ตัวต่อไปจะเป็น beta 7นะครับ ตัวนี้ beta 6ขั้นแรกเลยอย่างแรกคือกดนี่เลยครับ Auto Remove นะครับ แล้วก็รอ นะครับ ถ้ามันเจอมันจะลบออก ถ้าตัวไหนไม่เจอมันก็จะไม่ลบนะครับ แต่ว่าเรามาดูขั้นตอนต่อไปว่าจะทำยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวรอให้มันวิ่งจนจบนะครับ เอาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มความเร็ววิดีโอในชุดนี้ ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวที่มันลบมันก็จะเป็น success แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่มันไม่มีการติดตั้งเข้าไปมันก็จะขึ้น fail นะครับ ก็ทีนี้เสร็จแล้วก็ไป refresh หนึ่งทีนะครับ ตรงนี้นะครับ refresh หนึ่งที จากนั้นไปที่ user app นะครับ ตัวนี้คือแอปที่เหลือนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นแอปที่แบบ เป็นแอปที่ใช้งานปกติ ผมจะให้มันข้ามนะครับ แต่ผมจะ save list ก่อนนะครับ ว่ามันยังมีเหลือไหมนะครับ save list user นะครับ ตรงนี้นะครับ สีเขียวนะครับ save ทีนี้มันจะบันทึกไปเรียบร้อยแล้วตามชื่อนี้เลยนะครับ ที่หน้าเดสก์ท็อปเดี๋ยวจะให้ดูหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ผมก็จะเอาไป ต่อยอดให้ท่านอีกทีเป็น Auto Remove นะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ล่าสุดเห็นไหมครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับ ก็จะประมาณนี้เหลือตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้หนึ่งเหลือนะครับหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็น Line Man นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นหนึ่งตัว นะครับ ที่ยังค้างอยู่ นี่มันไม่น่ามีแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น TikTok นะครับ Twitter Microsoft Office Outlook นะครับ ตัวนี้ Actor อะไรเนี่ย น่าจะเป็น New นะครับ เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้คิดว่าถ้าดูที่หน้าจอของเราแล้วมันไม่เด้งไม่มีโฆษณาก็จบนะครับ ก็ไปลบ ตัวในเบราว์เซอร์ พวกไฟล์คุกกี้ พวกประวัติการดูเว็บต่างๆนะครับ ก็แค่นั้นเองจบเลยนะครับ ก็ ที่เหลือก็จะไปอัปเดตให้นะครับผมโอเค วิธีใช้ก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับ ถ้าเราเจอ user app ตรงนี้ถ้ามันมีตรงนี้เราก็ไปติ๊กออกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สมมติว่าเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็ delete select นะครับสำหรับตัวที่เป็นเรารู้ชื่อมันนะ ชื่อแปลกๆ พวก cleaner อะไรพวกนั้นนะกด delete นะครับ จะทำให้ดูเลยตัวอย่าง นี่หลังจากที่เราสแกน auto แล้วมันยังเหลือค้างเป็นแอปที่เรา ชื่อแปลกๆนะครับ ต้องดูด้วยนะครับนะ ถ้าจะทำแบบนั้นให้มันจบงานนะครับก็โอเค กดโอเคไปเรียบร้อย แอปนี้มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ แล้วก็ refresh หนึ่งที แล้วก็ไปเรียกดู user app นะครับเห็นไหมครับ มันก็มีแบบนี้ สมมติว่าเป็นตัวที่ผมไม่ให้มันลบนะครับไลน์อย่างเงี้ย สมมติว่าไลน์นะครับ ตัวนี้นะ ดูนะ สังเกตดูนะครับ ผมจะลอง test ให้ดู delete select แอปไลน์ตรงนี้อยู่ใน whitelist ผมใส่ whitelist ไว้นะครับ คือบัญชีนี้ห้ามลบนะครับ มันจะไม่ลบนะครับ Facebook ก็เหมือนกัน ดูนะครับ delete select มันจะลบไม่ได้ เพราะผมห้ามลบ เห็นไหมครับ โอเคนะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ ก็เอาไปปรับใช้กันตอนนี้ TikTok นะครับ ดูนะ สั่ง delete ไม่ลบนะครับ โอเคนะครับ ผมแค่นี้ก็จบงานได้เลยนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ผมชอบคลิปแบบนี้กดหัวใจกดติดตามเลื่อนดูคลิปต่อไป Idea Mobile Service ROM and Solution เจอกันอัปเดตต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ